เบิ่งหลักฐานพี่น้องเบิ่งหลักฐาน หน่อยคือใหญ่เหนียว เบิ่งครับ นี่พี่น้องห้อยหนูใหญ่ ว่ามันเลียนไป สวัสดีสวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้ว กับคลิปดักหนูครับ ความจริงแล้วว่าที่ไปดักหน้าเจ้าของเลยครับนี่มาเบิ่งหมายนี่ก่อน อลังการสุดๆครับพี่น้อง โอ้โห เขาเคยมาดักไปแล้วล่ะ มันบ่ดีตอนนั้นเออมันบ่ถือ เดี๋ยวห้อยห้อยเขาเข้าเฮาตัวนี้ พี่น้องนี่ ใช่หมองห้อยเขาเก่ากันครับ บ่แม่นหนูน้อยเด้อครับตัวนี้ เดี๋ยวจะไปดักน้าเจ้าของครับ พอผมว่าหนูมาอยู่แล้วว่าท่าน แต่ว่ามันหม่องดักบ่หลาย อยู่หน้าปีนี้บ่มีหนู หนูบ่หลายคือปีไก่ ที่มาหาหม่องสิใส่เพิ่มก่อน มาเมืองไม้นี่แหละ หนูใหญ่ล่ะพี่น้องอยู่นี่ บ่หลายตัวดอก ตัวสองตัว ผมมาใส่จะโดนเลยเด้เป็นเดือนแล้วล่ะ มันบ่ได้จักเที่ย ไม้นี่ มีโอกาสมาเลาะๆนะเจ้าของเลยมา ลองเบิ่ง บอกเลยงามคักกูนะแม่นหมด หนูบ่กี่ตัว หนูบ่หลายดอก แต่ก็สิตัวใหญ่อยู่ครับ สิดักหม้องเก่าเจ้าของนี่ ที่เจ้าของเคยดักนี่ ให้ลางเที่ยมัน บ่ระแวงครับ ไม้นี่ดักแช่ได้พี่น้อง โอกาสหายน้อย เพราะว่ามันอยู่กลางโคกเลาะๆหน้าผมเลย มาคำครับมื้อนี้ เอากับดักใส่แต่มันบ่มาเข่าเด้ฉลาดเกลี้ยนเลยครับ แต่ว่าถ้าเจอสูตรแซ่จัก หลายๆมือนี่ จังไดก็บ่รอดครับผม รอดยาก เจอสูตรนี้ ไปขอใส่ก่อนครับ งามครับมีแต่ขวย เบิ่งหลักฐานพี่น้องเบิ่งหลักฐาน หน่อยคือใหญ่เหนียว เบิ่งครับ เอเล่เลย ขวยเต็มเอเล่อยู่ขุดจนมุ่นครับ ปื๊ด สุดยอด นี่พี่น้องห้อยหนูใหญ่ ว่ามันเรียนไปจังไดใส่ไปนี่ครับ พี่กล้วยมันอยู่ในพี่ โอ้ หกคักเลย ใส่ไปสามหลังหนึ่ง หกขวด น่าจะของ หลังหนึ่ง ทางมันเรียน มันเรียนอยู่นี่ เดี๋ยวใส่ไปอีกจักหลังกันพี่น้อง เดี๋ยวมื้อเช้าเจอกัน ใส่ยากครับน่าจะของ หากินจ้อๆมาเลย สวัสดีสวัสดีครับผมหากินจ้อๆดักหนูน่าจะของ มาลุ้นกันครับผม โอ้โห โอ้โหหลังแรกโดนบักใหญ่ครับผมพี่น้อง เป็นไงครับ โอ้โห บักยักษ์ครับผมบักกิโล นี่ ว่าเหรอตัว ว่าเหรอตัว ต้องเจอกับพ่อหนุ่มคนนี้มึง ไม่ บักแผงครับพี่น้องครับเรียบร้อย ฮ่าฮ่า ซี่หลังครับผมใส่อยู่นี่ แท้ไว้น่าจะกวางบ่เสียไปใส่ดอก มาสวยบักคักเลยพี่น้องมื้อนี้ ไม่ยังดอกตื่นสวยครับผม ดีด อู้ยหนูซิงตาสวดครับพี่น้อง อืมไปเหรอ หนูซิงครับผมถือก มีหลังนี่กินเขาจนเมด มึงพี่น้อง มึงครับผม หนูซิง ขาดเครื่องอยู่นี่ โอ้ย หนูซิงกินครับบ่แม่นดอก หนูซิงเข่าก่อน แล้วหนูใหญ่มาเข่าครับ หนูใหญ่มากินเข่าหมดนี่ ไม่เป็นไร เราได้บักใหญ่แล้ว <laughs> มือแรกก็ได้บักใหญ่เลยพี่น้อง แจ๋ว โอ้ยหนูซิ่งแท้พี่น้อง หนูซิ่งเข่าแท้นี่ ดีดคู่หลังเลย ดีดคู่หลังครับผม พี่น้องครับ คุ้มค่า ไป ไปหมายป้าอยากค่า เดี๋ยว เจอละ บักใหญ่แท้ละอยู่นี่ หนูซิ่งทำหนูซิ่งบกวน เออ ห้อยบักย่างคักเนาะเรียบร้อยครับผมไป หกหลังครับพี่น้องอยู่นี่ ซื่อๆอยู่พี่น้อง บ่เข้ามากินหอดเหยื่อ เพิ่นเอากล้วยมึงได้แบ่ง เออ ขุดกล้วยบักอย่างงามเนาะ พุ่นน่ะ ขุดไม้อีกแล้วว่านะ เดี๋ยวก็ต้องเสร็จละจะมือหนึ่ง ใส่ไว้เนี่ย ไม่ห้อยนางกินข้าวกับบ่ดีครับผม มึงพี่น้องหนูใหญ่ พุ่นน่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามาทำต่อ มาเห็ดกับดักใหม่เป็นตะลันเนี่ยกับดักลังนี่ ไม่โดน <coughs> ไม่โดนแล้วก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราได้บักใหญ่หนึ่งแต้มแล้ว ไม่พี่น้อง มึงว่ามันเอาหญ้ามากินครับ มึงครับผม ใหม่ๆเลย หูบักลายคือบักเข่าเนาะ มือแรกก็ซื้อดอก หลายตัวได้นี่ หนูหลายตัว อืมเขากินอยู่ครับบ่ดีดครับผม บ่เป็นหยังเขาบ่ฟ้าว ใส่ไว้นี่ล่ะไม้นี่ ผมนุ่มสวยสวยเก๋ครับหนูนาเจ้าของ เฮ้ยสวย สวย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  อย่างกับเธอใช้ซันซิลแล้วก็ครีมนวดโดบเลย มันนุ่มซะจริงๆเต็มเต็ม <laughs> เรียบร้อยครับผมหมึกใหญ่ ตัวที่ควัดไขวอยู่หันละครับนี่ ใส่ไปอีกอยู่ยังเหลืออีกอยู่นะผมแล้วก็อยู่นี่ครับ เข้าแท้มืออื่น เขากินเยอะแต่ว่ากลับบ่ดีซื่อๆเลยบักแพงตัวนี้ก็คุ้มค่าแล้วล่ะครับผม สิบหลัง เอาขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์ให้กำลังแรงใจหน่อยเด้อ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ต้องเล่นให้มันได้ละไม้นี่